สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ มาชมนะครับ ผม มาขอหวยกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ สายนะครับ เส้นทางนะครับ ระหว่างรัตนศรีขอนะครับ พาเพื่อนๆมาดูหลักกิโลนะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับ หลักกิโลนี้นะครับ ได้ข่าวว่าออกทุกงวดนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเลขนะครับ นี่นะฮะดูกันชัดๆนะครับหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะมีนะครับสองศูนย์เจ็ดเก้าและสองเจ็ดข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับก็หนึ่งแปดสองเจ็ดนะครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ นะครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ อันนี้นะครับ มาทุกงวดนะครับ สังเกตดูนะครับนี่นะครับศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้ามาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับหนึ่งหกก็มาแล้วนะครับ ผมนี่นะฮะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ วนไปวนมานะครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ ผม นี่นะครับ ศาลปู่ตานะครับ นี่นะครับ
ลาแล้ว
โดนทุกงวดนะครับนี่นะครับ ได้บ้านหลังใหม่แล้วนะครับสำหรับปู่ตานะครับนี่นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ ผมนี่นะครับ นี่ครับ สายนี้นะครับ เป็นถนนนะครับ สายสีขอรัตนะนะครับ นี่นะครับ